สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเนาะจ้า มื้อนี้พ้อกันบรรยากาศอยู่สวนผักอยู่นาเด้อจ้าพี่น้อง สิพามาเก็บมะเขือเทศราชินีจ้า ตอนนี้ก็สุกแดงเต็มป่าเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้ากำลังสุกงามๆเลยเนาะจ้า เป็นแปลงที่ปลูกอยู่เทิงคูสานั่นล่ะจ้า ที่เคยถ่ายรูปให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สุกพร้อมเก็บแล้วจ้า สุกโคบแล้วเนาะจ้า แดงพร้อมกันเต็มป่าเลยจ้าพี่น้อง เทิงอั่นหน่วยสุกหน่วยเขียวอั่นเทิงดอกเนาะจ้าตอนนี้ จริงๆอั่นเก็บมาแต่โดนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้หัวแต่สิสุกโคบเนาะจ้า หัวแต่สิสุกพร้อมกัน เลือกเก็บเอาแต่หน่วยงามมันจ้าพี่น้อง หน่วยเน่าหน่วยแมงก็เก็บถิ้มไว้ในป่าเลยเนาะจ้า เก็บไปก็ออนซอนไปเนาะจ้าพี่น้อง เทิงหน่วยสุกหน่วยดิบเนาะจ้า เทิงหน่วยอ่อน เทิงดอกเนาะจ้าพี่น้อง แบบนี้นี่ถ้าเราเก็บหน่วยมันออกเด้อจ้า ดอกมันก็สิติดเป็นหน่วยต่อไปเนาะจ้าพี่น้อง รดน้ำมันตลอดเนาะจ้า รดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ก็สิเก็บได้อยู่เป็นหลายเดือนนะจ้าพี่น้อง คันปลูกไว้แบบนี้เนาะจ้า คันดูแลรักษาเต็มที่ อันนี้เราเลือกเก็บหน่วยสีส้มเด้อจ้าพี่น้อง ก็คือบ่ปล่อยให้มันอั่นสุกแดงปานใดเนาะจ้า คันเก็บหน่วยสีประมาณนี้นี่ เอาไปเก็บไว้อีกเป็นสองอาทิตย์นี่ก็บ่เน่าเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าข้อดีของบักเขือเทศราชินีนี่คือเปลือกหนาเนาะจ้า เปลือกหนาแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้โดนเด้อจ้า แต่ว่านี่ขวนนี่หลุดง่ายเด้อจ้าพี่น้อง สังเกตบ่จ้าว่าเราสิบ่ใส่กรรไกรตัด เราสิอั่นเก็บเอาแต่หน่วยแบบนี้เลยจ้า เพราะว่าต่อให้เอากรรไกรตัดไปก็หลุดคือเก่าจ้าพี่น้อง ขวนนี่สิโลนง่ายเนาะจ้า บ่คือบักเขือเทศทั่วไป แต่ว่าหั้นเปลือกหนาจ้า เก็บไว้ได้โดนบ่มีเน่าเนาะจ้าพี่น้อง อาทิตย์สองอาทิตย์นี่สบายเลยจ้า คันเก็บหน่วยอั่นสีส้มประมาณนี้เนาะจ้า แล้วมันก็สิไปแดงกับลูกค้าเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้า เก็บไปออนซอนไปจ้า ดก ดกคักอีหลีจ้าพี่น้อง แต่เสียอย่างเดียวเนาะจ้า เก็บยาก ตอนแรกตั้งใจว่าสิเฮ็ดค้างให้เนาะจ้า สิเฮ็ดค้างให้แล้วก็สิได้ย่างเก็บง่ายง่ายเนาะจ้า บัดนี้ปลูกนั่นปลูกนี่ไปเนาะจ้า โงเงมาอีกเที่ยหนึ่งอั่นออกดอกออกหน่วยแล้วก็เลยบ่ได้ใส่ค้างให้เนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เก็บยากจ้า ยองเก็บเอาเนาะจ้า แหวกหาเก็บเอาเนาะจ้าพี่น้อง หน่วยก็กาดดินอยู่เนาะจ้า เบิ่งเปียง ล้มปูไปกับดินเลยเนาะจ้า แต่ว่าดกคักอีหลีจ้าพี่น้อง ขนาดคนปลูกก็ออนซอนเนาะจ้า เบิ่งเปียง ดกเป็นแพอยู่เนาะจ้า ก็เลือกเก็บเอาหน่วยส้มหน่วยแดงมันก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เอาอั่นสีส้มสีแดงก่อน เบิ่งเปียงจ้า หน่วยดิบก็เป็นหวีอยู่เนาะจ้าพี่น้อง เปิดขึ้นหม้องใดก็อั่นสุกพอเก็บไปเบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ก็คือสุกโคบพร้อมกันคักเนาะจ้านี่ เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง เก็บไปออนซอนไปเนาะจ้า เก็บไปกินไปจ้านี่ เอาอั่นเศษเศษขี้ดินออกแหน่ก็กินจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาเนาะจ้า ปลูกแบบธรรมชาติจ้า นี่จ้าพี่น้องลองใช้กรรไกรตัดให้เบิ่งเนาะจ้า เบิ่งเปียงเป็นพวงแบบนี้เลยจ้านี่ แม่ค้านี่สั่งเป็นแถวเลยจ้าพี่น้องนี่ ขายโลละหกสิบบาทเนาะจ้า ห้าสิบถึงหกสิบบาทเนาะจ้า ราคาหน้าสวนจ้าพี่น้อง เป็นมะเขือเทศราชินีเนาะจ้า ฝั่งนี้นี่ต้นบ่ค่อยงามปานใดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าหน่วยก็ยังดกดีอยู่เนาะจ้า เบิ่งสิเปิดให้เบิ่งเนาะจ้า ดกเป็นหวีเลยจ้า เต็มพื้นเลยเนาะจ้านี่ ฝั่งนี้ต้นบ่ค่อยงามจ้า แต่ว่าหน่วยดกอยู่ แต่ว่าฝั่งหัวหัวแปลงนั่น เทิงต้นงามเทิงหน่วยดกเนาะจ้า หม้องนี้หั้งตะคักจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้านี่ เปิดให้เบิ่งเนาะจ้า สานกันอยู่จ้าพี่น้อง เทิงหน่วยอั่นสุกหน่วยดิบเนาะจ้า เทิงว่าหน่วยสีแดงสีส้มสีเขียวเนาะจ้า ดอกก็เท่อกันเนาะจ้าพี่น้อง ย้านกันได้ลื่นเนาะจ้า แข่งกันออกมาเทิงดอกเทิงหน่วยเนาะจ้า อันนี้ก็ต้องฟ้าวเก็บหน่วยออกเด้อจ้า เพื่อว่าดอกมันสิได้ติดหน่วยต่อไปเนาะจ้า ถ้าบ่เก็บหน่วยออกนี่ต้นจะโทรมเด้อจ้าพี่น้อง ต้นโทรมแล้วก็ดอกก็จะบ่ติดหน่วยเนาะจ้า ก็สิร่วงไป เบิ่งเปียงจ้าพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่เนาะจ้า คนเก็บก็ยังออนซอนเนาะจ้า สุกพอส่ำใดส่ำหนึ่งก็เก็บเอาเด้อจ้าพี่น้อง ไปอยู่นำลูกค้าต่ออีกได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะจ้า พี่น้องหลายท่านก็อาจจะสงสัยเนาะจ้าว่าใส่ปุ๋ยอิหยังคือหน่วยดกปานนี้ บ่ได้มีเทคนิคพิเศษอิหยังเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เว้าให้ฟังเลยเนาะจ้า อาศัยว่าปลูกกันตามฤดูกาลจ้า บักเขือเทศยามนี้นี่ ปลูกจั่งใดก็ได้กินหน่วยจ้าพี่น้อง บักเขือเทศหน้าหนาวเนาะจ้า อันนี้ก็ปลูกกันถิ่มๆไว้เนาะจ้าพี่น้อง ค้างก็บ่ได้มาใส่ให้เขาเนาะจ้า แต่ว่าห้ามขาดเลยคือการรดน้ำเนาะจ้า ต้องรดน้ำให้สม่ำเสมอจ้าพี่น้อง หน่วยก็สิดกดีแบบนี้ล่ะจ้า เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง เป็นหวีเนาะจ้า เป็นหวีเป็นชั้นเลยจ้า ปีหน้าเอาใหม่จ้าพี่น้อง ปีหน้าสิใส่ค้างอย่างดีเนาะจ้า ปีนี้ก็ตั้งใจว่าสิใส่แล้วมันบ่ได้ใส่เนาะจ้า มันก็เลยปูเต็มพื้นแบบนี้ล่ะจ้า เวลาเก็บก็เก็บยากเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็เสียเวลาเนาะจ้า เสียเวลาเก็บ เพราะว่ากว่าจะเปิดเก็บไปแต่ละต้นเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็เวลาย่างเข้าไปเก็บก็ต้องระวังเนาะจ้า เดี๋ยวไปเหยียบอันถูกหน่วย ไปเหยียบถูกต้นหักเนาะจ้า เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงนี่ จักหน่วยละจ้าปุ่มนี่ เป็นสิบเนาะจ้า งาม งามคักขนาดจ้าพี่น้อง ขนาดปลูกเองเก็บเองเนาะจ้าพี่น้อง ก็ยังตั้งแต่ออนซอนของเจ้าของเนาะจ้า เบิ่งเปียง ดกคักจ้า มีหลายหุ่นหลายรุ่นเนาะจ้า บักเขือเทศราชินีเนาะจ้าพี่น้อง ก็ขายอยู่หน้าสวนโลละห้าสิบถึงหกสิบบาทจ้า ก็มีลูกค้าสั่งหลายจนบ่พอขายเนาะจ้า ในส่วนของบักเขือเทศราชินีจ้า ปลูกง่ายจ้า ปลูกง่ายขายง่าย แต่ว่าเก็บยากจ้าพี่น้อง ก็ญ้อนว่าบ่ได้ใส่ค้างนี่ล่ะเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่เนาะจ้า มื้อนี้ก็สิเก็บพอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวยแล้วจ้า สวยไปเฮ็ดงานแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเก็บใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ก็เก็บอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆจ้า นี่ได้ประมาณสิบกิโลนี่ล่ะเนาะจ้าพี่น้อง ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า